เจ้านะคะฮาเลลูยา ก็เป็นเนื้อหาของพระคัมภีร์นะคะในพระคัมภีร์ใหม่นะคะ เนื้อหาของพระคัมภีร์นะคะก็ เป็นเรื่องในยุคต่างๆและคำสอนหลักในบทเรียนนี้จะมีเนื้อหาย่อและ จำนวนบทในพระธรรม ยี่สิบเจ็ด เล่มนะคะคือพระคัมภีร์ใหม่นะคะ อยู่นี้คือ สามสิบเก้า เล่มเราได้แบ่งปันไปแล้วแต่ยังไม่ละเอียดนะคะแต่พี่น้องทุกคน เข้าไป เรียนรู้ได้จากในโทรศัพท์นะคะเพราะอาจารย์ได้ส่งไปให้พี่น้องทุกคนที่จะเข้าใจ ในพระคัมภีร์ ทั้งเก่าและใหม่นะคะทั้งพระธรรมเก่าและพระธรรมใหม่พระธรรมใหม่ก็จะมียี่สิบเจ็ดเล่มเริ่มตั้งแต่มัทธิวนะคะมัทธิวมาระโก ลงไปนะคะก็มีมัทธิวมียี่สิบแปดบทนะคะก็จะมี หลักคำสอนเกี่ยวกับพระเยซู กษัตริย์และพระมาสีหานะคะพระมาสีหานะคะแล้วก็ พระคัมภีร์มัทธิวนี้เขียนสำหรับคนคนยิวนะคะอ้างเป็นพระสัญญาพันธสัญญาเดิมมากที่สุดคนยิวรู้เพราะมีการศึกษาในภาคบังคับ คนยิวรอคอยพระมาสีอา กษัตริย์ที่จะมาช่วยให้รอด เน้นคำว่าสำเร็จคือทำตามสัญญาในพระคัมภีร์เดิมสำเร็จแล้วนะคะก็ การคือคนยิวนี่เขาเขาเขาจะรอนะคะเขาจะรอเหมือนเหมือนเขาคิดว่า พระเยซูนี่ ไม่ใช่ข้าพเจ้าก็ พระมาสีหานี่เป็นกษัตริย์ที่จะมาช่วยให้ เหมือนจะมาเป็นกษัตริย์ของชาวยิวนะพี่น้อง คนยิวเขาตั้งใจแบบนั้นแต่ บังเอิญพระเยซูมามามาประสูติเป็น เหมือนต่ำต้อยอย่างเงี้ยเขาเลยข้าพเจ้าคิดว่าเขาเลยแบบ รังเกียจพระเยซูแบบไม่เชื่อแบบนั้นอ่ะเพราะคนยิวเขาตั้งใจว่าเหมือน เหมือนผู้ที่จะมาช่วย มาเป็น กษัตริย์อย่างเงี้ยเขาคิดว่าพระเยซูผู้ที่จะมาบังเกิดใหม่เนี่ยจะต้องมาเป็นแบบอยู่ใน กษัตริย์เป็นฐานะกษัตริย์ไม่ใช่มาเหมือน คนต่ำต้อยเหมือนพระเยซูที่มาบังเกิดเขาเขาเขาก็เลยรังเกียจพระเยซูแบบนี้นะคะอันนี้ข้าพเจ้าก็เข้าใจแบบนี้ค่ะแต่ขอได้ให้อาจารย์แบ่งปันก็ได้นะคะก็ มัทธิวนี่สื่อสารข่าวประเสริฐให้คนยิวรู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระมาสีหานะคะผู้ที่พระเจ้าเจิมคือเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื้อสายเดิมเชื้อสายของดาวิดตามคำพยากรณ์และเป็นกษัตริย์นะคะอยู่ในมัทธิวบทที่สองข้อสองนะคะก็ใน ฝ่ายวิญฝ่ายวิญญาณช่วยให้รอดมีชีวิตนิรันดร์ในฝ่ายวิญญาณสำเร็จตามพระสัญญา คนยิวที่คิดถึงแต่กษัตริย์ในโลกไม่ได้นึกถึงชีวิตนิรันดร์ที่เป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณนะคะ ก็ขอบคุณเราก็พี่น้องทุกคนก็คงได้อ่านนะคะ บทมัทธิวนะคะ ก็มีอยู่ ยี่สิบแปด บท แล้วก็ ต่อไปมาระโกนะคะ มาระโกนี่จะ เป็นพระคัมภีร์มี สิบหก บทนะคะ มี สิบหก บทก็ พระเยซูเป็นผู้รับใช้และเป็นผู้ไถ่นะคะ ใน ในบทมาระโกนี้ก็จะมีความหมายคือพระเยซูเป็นผู้ไถ่มา แล้วก็เขียนสำหรับทหารโรมันนะคะ ในคริส ในคริสตศตวรรษที่หนึ่ง โรมันขยายอำนาจ มีทหารโรมันทุกเมือง ทหารโรมันเคารพสิทธิอำนาจของผู้ที่เบื้องบน ส่งมาทำหน้าที่เทิดทูนผู้กล้าที่สละชีวิต คำที่ใช้บ่อย ก็มีทันทีทันใด มาระโกเป็นพระกิตติคุณที่สั้นที่สุดในสี่เล่มนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องก็สามารถไปศึกษาได้อีกนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า มาระโกสื่อสารกับทหารโรมันจึงอธิบายเรื่องคนยิวด้วย และใช้วิธีสื่อสารที่กระตือรือร้น สั้นกระชับกระชับและเข้าประเด็น ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้ อยู่ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนะคะ ท่านมาเพื่อจะปฏิบัติ เขาและประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก แล้วก็ในมาระโกบทที่สิบข้อสี่สิบห้านะคะ ส่วนนายร้อยที่ยืนอยู่ตรงพระพักตร์พระองค์ เมื่อเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์อย่างนั้นแล้วจึงพูดว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า อยู่ในมาระโกบทที่สิบห้าข้อสามสิบเก้านะคะ คือการมาบังเกิดของพระเยซูเนี่ย ผู้รับใช้ก็คือผู้มาปฏิบัตินะคะ ส่วนมาก คนให้ชอบปฏิบัตินะคะ ข้าพเจ้าก็อยากให้คนมาปฏิบัติข้าพเจ้านะคะ แต่ข้าพเจ้าเนี่ยได้แต่ปฏิบัติคนอื่นนะพี่น้อง เหมือนขอบคุณพระเจ้าบอกว่าท่านมาเพื่อปฏิบัติเขา เหมือนพระเจ้าพระเยซูมาเพื่อปฏิบัติมารับใช้เหมือนสาวกนะคะ ท่านทรง เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์แต่มาล้างเท้าให้สาวกนะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ชีวิตผู้ปฏิบัติสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ตาตายแทนเราพระองค์ก็ทรงได้สละพระชนชีพของพระองค์เพื่อมนุษย์ทุกคนนะคะที่จะได้รับความรอดนะคะ ที่ ความบาปจะได้ไม่ไม่กลับมาหาเราอีกนะคะ ให้เราที่จะระลึกถึงพระคุณของพระองค์นะคะ ให้เราที่จะ เมื่อเราทำบาปแล้วเราก็จะรีบกลับใจใหม่นะพี่น้อง ให้เราที่จะไม่จมอยู่กับบาปนะคะ เพื่อเราจะไม่เป็น สาวกของมารนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการเรียนรู้นะคะก็แบ่งปันไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าทีมนมัสการจะมานะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะก็ บทที่สามนะคะก็ลูกา พระเยซูเป็นบุตรมนุษย์นะคะ มียี่สิบสี่บทนะคะ บทที่สามนี้ลูกาก็จะเขียนสำหรับคนกรีกเรียบเรียงโดยละเอียดจากการที่ได้สืบเสาะถ้วนถี่ตั้งแต่ต้นมานะคะคนกรีกเนี่ยเทิดทูนความสมบูรณ์แบบมนุษย์ขั้นเทพคือมนุษย์สมบูรณ์แบบคำที่เน้นบุตรมนุษย์ลูกาเป็นพระกิตติคุณที่ยาวที่สุดในสี่เล่มเมื่อนับ จำนวนคำนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าลูกาสื่อสารข่าวประเสริฐกับคนกรีกว่าพระเยซูทรงบังเกิดเป็นบุตรมนุษย์และองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้านะคะก็ พี่น้องอ่านได้นะคะบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อที่จะเที่ยวหาและช่วยผู้ที่หลงหาย ไปนั้นให้รอดก็อยู่ในลูกาบทที่สิบเก้าข้อสิบนะคะบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกนี้ที่จะโปรดยกความผิดบาปได้ในลูกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่บุตรมนุษย์นั้นจะเป็นใหญ่และแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลยก็อ่านอยู่ในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบสองถึงสามสิบสามนะคะเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมากนะคะอยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนะคะก็จะพูดถึงการมาบังเกิดเป็นบุตรมนุษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะพระองค์เป็น บังเกิด มนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์มาเพื่อ จะได้รู้จักว่าชีวิตมนุษย์เป็นยังไงนะคะขอบคุณพระเจ้ามา บังเกิดในมนุษย์เพื่อจะได้ ให้มนุษย์เข้าถึงพระองค์ได้นะคะถ้าพระองค์เลือกไปเกิดเป็นกษัตริย์เราคงแบบเข้าเข้าถึงยากนะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะที่พระองค์ ทรงเป็นมนุษย์ต่ำต้อยต่ำมาเพื่อให้เราที่จะเข้าถึงพระองค์ได้สัมผัส พระคุณความรักกับพระองค์ได้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ บทที่สี่นะคะพี่น้อง ยอห์น ยอห์นนี้มียี่สิบเอ็ดบทนะพี่น้องก็อยู่ในยุคของพระเยซูและพระบุตรพระเจ้านะคะ เขียนสำหรับคนทั่วไปใช้ ภาษาภาพที่คนชาที่คนชาติต่างๆจินตนาจินตนาการได้นะคะก็ภาพของมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคำที่เน้นชื่อชีวิตนิรันดร์และเราเป็นนะคะ ยอห์นสื่อสารข่าวประเสริฐเพื่อคนทั้งหลายจะได้ชื่อว่า
เชื่อว่า
พระเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า เมื่อมีความเชื่อและแล้วจะได้มีชีวิตโดยพระนามของพระองค์อยู่ในยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ก็เราท่องได้อยู่นะคะในยอห์นบทที่ สาม ข้อ สามสิบหก นะคะ เราเป็นอาหารแห่งชีวิต อยู่ในยอห์นบทที่ หก ข้อ สามสิบห้า เราเป็นความสว่างของโลก อยู่ในยอห์นบทที่ แปด ข้อ สิบสอง นะคะ เราเป็นประตูของแกะทั้งหลายนะคะ แล้วก็เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต เราเป็นทางนั้นและเป็นความจริงและเป็นชีวิต เราเป็นเถาองุ่นแท้นะคะ ในพระธรรมยอห์นนะคะ จะมีแต่เราเป็นนะคะ พระเจ้า พระเจ้านี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิตให้กับเรานะคะ เป็นประตูแห่งความรอด เป็นผู้เลี้ยงที่ดีนะคะ แล้วก็ทรงเป็นเถาองุ่นแท้ อยู่ในยอห์นนี้พระองค์ทรงเป็น เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เมื่อทุกคนไว้วางใจในพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร์นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ฮาเลลูยา เอากี่ข้ออาจารย์
อ่ะต่อไปเรื่อยๆเด็ก
เอาเลยต่อเรื่อยๆนะคะขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ก็พี่น้องก็อ่านได้นะคะ
ไปถึงก็รีบเรียนเลย
แล้วก็บทที่ห้านะคะ ก็กิจการออกของอัครทูตนะคะ การเริ่มคริสตจักรนะคะ ก็มีอยู่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บทนะคะ ส่วนในกิจการนี้ก็จะเหมือนเกี่ยวกับคริสตจักรนะคะ คริสตจักรสมัยแรกถือกำเนิดขึ้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาเหนือสาวกของพระองค์ มีคนกลับใจใหม่จำนวนมากจากการประกาศของอัครทูตนะคะ อัครทูตประกาศข่าวประเสริฐด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จากยู ยูเรซูเล็มไปแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย ไปสุดสุดแผ่นดินโลกเริ่มจากคนยิวไปถึงคนต่างชาติ เกิดคริสตจักรในที่ต่างๆนะคะ ก็กิจการนี้เกี่ยวกับของอัครทูตนะคะ ก็เหมือนเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมานะคะ เราจะเกิด ข้าพเจ้าก็ได้อ่านอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนพระเจ้าจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนพระองค์จะเสด็จขึ้นสวรรค์นะคะ ก็มีพระองค์บอกให้ สาวกและพี่น้องไปรวมกันที่ ตึกนะคะแล้วก็จะพระองค์จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาอยู่ในพี่น้องทุกคนในวันนั้นนะคะก็ด้วยฤทธิเดชของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ เสด็จลงมาและก็อยู่ในชีวิตของพี่น้องคนก็พูดภาษาแปลกๆได้อย่างนี้นะคะก็แล้วก็มีการประกาศข่าวประเสริฐนะคะก็
อืม
สมัยนั้นไม่ได้มีใบปลิวนะคะพี่น้องแต่พระเจ้าทำนะคะก็มีคนมาเชื่อเลยนะคะพี่น้องก็
เออ
เพราะว่าเขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนพอตอนพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมา ที่บ้านหลังนั้นที่ตึกเนี่ยมันมัน มันสถานมัน เหมือนแผ่นดินไหวนะคะพี่น้องเหมือนแผ่นดินไหวนะคะก็สงสัยคนแปลกใจนะคะก็เลยว่าอยากเหมือนเหมือนเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราก็อยากไปดูนะพอเราไปดูเราก็ได้เห็นฤทธานุภาพฤทธิเดชที่มาจากพระองค์แล้วก็
สั่นสะเทือนแผ่นดินไหว
เชื่อได้รับความเชื่อความรอดตรงนั้นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ในกิจการกับอัครทูตก็ก็จะเกี่ยวกับคริสตจักรนะคะก็พี่น้องไปอ่านได้นะคะ บทที่หกนะโรม โรมนี่เกี่ยวกับความชอบธรรมนะคะมีอยู่สิบหกบทความชอบธรรมจากพระเจ้าเริ่มต้นด้วยความเชื่อนะคะในโรมบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดมนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า จะ จะต้องถูกพิพากษาแต่พระเจ้าทรงโปรดประทานความรอดแก่มนุษย์ทางพระเยซูคริสต์เป็นพระคุณของพระองค์ คนหนึ่งคนใดจะเป็นคนชอบธรรมได้ก็โดยอาศัยความเชื่อนอกเหนือการประพฤติตามธรรมบัญญัตินะคะในโรมบทที่สามข้อยี่สิบแปดนะคะก็อ่านสามารถศึกษาได้อีกนะคะก็ บทพระธรรมโรมเนี่ยจะเป็นความชอบธรรมเกี่ยวกับความเชื่อนะคะเหมือนเราเชื่อเหมือนพี่น้องทุกคนเหมือนตัวข้าพเจ้าเชื่อก็ได้รับ ความชอบธรรมโดยพระองค์ผู้ทรงกระทำให้เรามีความเชื่อมี เหนือการประพฤติแบบเหมือนจะมีบทบัญญัติให้เราประพฤติเหมือนถ้าทางเก่าแล้วก็ เขาให้บทบัญญัติที่ให้เราปฏิบัติแต่เราทำไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าผิดข้อหนึ่งก็ผิดหมดนะคะก็เหมือนธรรมบัญญัติเนี่ย มันทำยากนะคะพระเจ้าก็เลย ให้เราที่จะเหนือกว่านั้นอีกนะคะพี่น้องก็ให้เรามีความเชื่อนะคะเหนือกว่าธรรมบัญญัติอีกนะคะแต่พระเจ้าไม่ได้ตัดทิ้งนะคะพี่น้องให้เรามีความเชื่อเหมือนถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์นะคะก็ต่อไปก็จะเป็นบทที่เจ็ดนะคะ หนึ่งโครินธ์นะคะ หนึ่งโครินธ์ หนึ่งโครินธ์นี่ก็เป็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในคริสตจักรนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีมากนะคะ ตามที่ได้ได้ยินได้ฟังมานะคะ เกี่ยวกับปัญหาในคริสตจักรนะคะ ไม่ว่า สองพัน ปีเป็นยังไง ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าความบาปของเรายังแก้ไม่ตกอยู่นะพี่น้อง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะ เปาโลตักเตือนให้ผู้เชื่อแก้ไขเช่น เรื่องความแตกแยกนะคะ ความแตกแยกนี่สำคัญมากเลย การสมรสของคริสเตียนนะคะ การผิดศีลธรรมทางเพศ ให้คนให้ขับคนชั่วร้ายออกจากคริสตจักร การใช้ของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเรื่องการเป็นขึ้นจากตาย เรื่องความรักนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ มีไม่เยอะนะคะ ก็มีสิบหกบทนะคะ โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เรื่องความแตกแยกในคริสตจักรนะคะ ความแตกแยกนี้ก็มีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เลยภูสิงห์เราจะไม่แตกแยกนะคะ แต่เราจะมีกันและกันนะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรานะคะ พี่น้อง เพราะว่าพระเจ้า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ เพราะพระองค์ไม่สามารถที่จะลงมาได้ พระองค์เลยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะอยู่ในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ เรื่องสุดท้าย เรื่องความรักนะคะ ความรักนี่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เราจะรัก คนไม่น่ารักไม่ได้หรอก ถ้า ถ้าเราไม่ให้พระเจ้าทรงนำหัวใจของเรานะคะ ให้พระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงหัวใจของเรา หัวใจที่เต็มไปด้วยความอิจฉา ความ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในชีวิตของเรานี่มัน มัน มันความบาปมันใส่มาอยู่ในชีวิตของเราแล้วนะคะพี่น้อง พระเจ้าถึงอยากให้เรา เรียนรู้เรื่องความรักถึงบทบัญญัติ พระเจ้าถึงให้แค่สอง สองข้อไว้นะคะ แต่ก็ทำยากนะคะพี่น้อง จะไปรักเพื่อนบ้านได้ยังไง รักตัวเองยัง รักไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ บางทีก็รักยากเพื่อนบ้านนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ให้เราที่จะสามารถที่จะรักทุกคนได้จริงๆนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับความรักที่พระองค์มีให้กับเราก่อนนะคะ ก็ขอให้เราที่จะรักพระเยซูรักทุกคนได้จริงๆนะคะ ฮาเลลูยา ก็ บทที่แปดนะคะ ก็สองโครินธ์นะคะ บทนี้ก็จะมีอยู่สิบสามบทเกี่ยวกับผู้รับใช้ของพระคริสต์นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ อาจารย์เปาโลเขียนเรื่องพันธกิจแห่งการคืนดีกับพระเจ้า การทนทุกข์และการปลอบประโลมใจจากพระเจ้านะคะ และจากน้ำใจของพี่น้องพูดถึงการให้ด้วยใจกว้างขวางนะคะ ความชื่นชมยินดีในการรับใช้ การปกป้องการ เป็นอัครทูตติเตียน การทนฟังคำสั่งสอนเท็จนะคะ ขอบคุณพระเจ้ นะคะก็อาจารย์เปาโลเขียนพันธกิจแห่งการคืนดีกับพระเจ้านะคะเหมือนเราเนี่ย ถ้าเรา ไม่คืนดีกับพระเจ้าก่อนนะคะพี่น้องเราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดไม่ได้เลยนะคะพระเจ้าจะไม่ฟังเสียงคำอธิษฐานของเรานะพี่น้องและก็การทนทุกข์การปลอบประโลมใจจากพระเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าได้สัมผัสนะคะตอน ถ้าข้าพเจ้ามีความทุกข์ข้าพเจ้าก็จะ เข้าห้องนะคะพี่น้องก็อธิษฐาน วันนั้นข้าพเจ้าเจ็บหัวใจมากเลยนะพี่น้อง เจ็บมากเลยไม่รู้ มันมีเรื่องอะมันเจ็บมากจริงๆข้าพเจ้าไปนั่งคุกเข่าแล้วก็ ร้องไห้นะคะร้องไห้แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐาน ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ รู้สึกว่าไอ้ไอ้ตรงหน้าอกที่มันเจ็บหัวใจนะพี่น้องพระเจ้ารักษานะพี่น้องขอบคุณพระเจ้ามันหายหายจนเดี๋ยวนี้นะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ ไม่รู้เป็นอะไรข้าพเจ้าก็ได้สั่ง ยาบำรุงหัวใจมานะพี่น้อง อยู่ในกระเป๋าเนี่ย นะคะก็ขอบคุณพระเจ้ามันเจ็บจริงๆนะคะแต่เดี๋ยวนี้หายแล้วพี่น้องหายจริงๆนะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรักษาหัวใจของข้าพเจ้านะคะแล้วก็ พูดถึงการให้ด้วยใจกว้างขวางนะคะการเป็นการเป็นคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าอยากให้เราเป็นผู้ที่ให้ด้วยใจกว้างขวางเป็นผู้ให้ด้วย ความรัก ให้ด้วยรักนะพี่น้อง ถ้าให้ด้วยรักเราจะไม่ จะมีความสุขนะพี่น้องถ้าเราให้กับใครคนหนึ่งให้ด้วยรักเราจะมีความสุขเราจะไม่ ไม่กระวนกระวายไม่คิดถึงให้ไปแล้วเนี่ยเราจะมีความสุข เราจะมีความชื่นชมยินดีนะคะก็เหมือนพระเจ้าในพระธรรมนี้ถ้าให้ด้วยใจกว้างขวางเราก็จะมีความชื่นชมยินดีในการรับใช้ทุกอย่างเนี้ยเหมือนพี่ ชลาชลาพี่เกตมารับใช้ที่โบสถ์เนี่ยค่ะมีความสุขนะพี่น้องเพราะว่าชื่นชมยินดีในการรับใช้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็การปกป้องนะคะก็พระเจ้าปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอยู่แล้วนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้นะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาเอาแค่นี้ก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนรู้ พระคัมภีร์บทต่อไปนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้รับใช้วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะเราจะมาอธิษฐานขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะธรรมในวันนี้ฮาเลลูยาสาธุการแต่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาขอบคุณพระองค์ที่ใช้ลูกในการรับใช้ในการแบ่งปัน การเรียนรู้เพื่อเราจะเข้าใจศึกษา พระคัมภีร์ทุกบททุกตอนที่ได้รับการดลใจที่มาจากพระองค์ให้เราที่จะเข้าใจในน้ำพระทัยให้เรา รักในพระคำของพระองค์ให้เราที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ จริงๆให้เราจะได้กลับนำไปใช้เพื่อเกิดผลขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่ลูกได้รับใช้และถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้าได้รับเกียรติในวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ตั้งใจฟังและให้เกียรติในพระธรรมของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรที่มาจากพระองค์เพราะพี่น้องทุกคนจะได้รับสันติสุขและความชื่นชมยินดีในชีวิตให้เราเกิดผลเกิดพรเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า